แม่ผัวกลั่นแกล้งสารพัด
ไปโดนไอ้ครอบครัวนั้นนะข่มขืน
แม่หรือลูกหรือทั้งคู่
ตอนแรกโดนแม่ก่อน
ย่า
จะให้ทำท่าไหนคะบอกด้วยได้ไหมคะ
เกลียด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราสองคนในรายการ Novel Talk วันนี้นะคะก็คือมารีวิวนิยายเหมือนเดิมเลย
Novel Talk
แต่ว่าวันนี้จะเป็นแนวแซ่บนิดนึงอะไรอย่างนี้
แซบยังไงแซบยังไงไหนบอกมา
คือแบบที่ผ่านมาเราจะไม่มีแบบนิยายแบบเหมือนช่องเจ็ดหนังไทยอะไรอย่างงี้ขนาดนี้ใช่ไหมวันนี้ก็จะมาแน่วแม่ผัวลูกสะใภ้เลยจ้า
อา มีตบตีไหมคะ
นี่ตบตีจะเป็นจิกอะเอาสิกล้าตีกูสิตีเหรอจะตีเหรออะไรอย่างเงี้ยเออใช้บางลางข่มกัน
อ่า
ก็คือนิยายเรื่องนี้ค่ะเป็นนิยายแปล
แปลจีนหรือว่าแปลเกาหลี
ใช่ เป็นนิยายแปลจีนค่ะชื่อเรื่องว่ามเหสีอสรพิษจอมนางเหนือบัลลังก์
ว้าว อื
ยิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ม
ก็คือเริ่มเรื่องเลยก็จะมีนางเอกใช่ไหมชื่อเหยาเอ๋อเหยาเอ๋อมีแม่แล้วก็จะมีคุณย่า
อ่า มีแม่ อ่า
คุณย่าของเขาแต่ว่าแบบฝั่งคุณยายนี่คือไม่ได้พูดถึงแล้วนะฝั่งแต่พูดพูดถึงแต่คุณย่ากับคุณแม่ของเขาเนี่ย
ไม่ได้พูดถึง อ่า
ก็คือเริ่มมาเลยก็คือพ่อแม่ของเหยาเอ๋อเนี่ยก็คือชอบพอกัน
อ่า
แต่คุณย่าเนี่ย
กีดกัน
เอออารมณ์เหมือนไหม
ต้อง มันต้องแบบนี้มัน
เหมือนพล็อตหนังไหม
ใช่มันพล็อตหนังก็ชัดเลย
เออคุณย่านี่นะกีดกันจนแบบเข้ามาแต่งงานด้วยกันละอะไรเรียบร้อยสักพักพ่อของเหยาเอ๋อเนี่ยก็เลยต้องไปทำงานต่างจังหวัด
อ่า
สามเดือนผ่านไปค่ะ
ว่าแล้ว
อ่ะให้ทาย
แม่ผัวกลั่นแกล้งสารพัด
ใช่แต่ว่าคือตายไปเหมือนเสียชีวิตอะ
อ้าวพ่อเหยาเอ๋อเสียชีวิต
รู้รู้ ใช่ ก็เลยจะเหลือแต่คุณย่ากับคุณแม่ถูกไหม
เอาผ่านไปสามเดือนก็ยังไม่รู้แต่มารู้ทีหลัง
ตอนสามเดือน
อุ้ย
มาดูแล้วทีนี้ไอ้คุณย่าก็เลยมาด่าเลยมาด่าแม่เหยาเอ๋อเลย
ด่าทำไมวะ
แกมันกาลกินีคบกับใครก็แบบทำให้ชีวิตชิบหายโทษนะคะลงกินผัว
อย่างเงี้ยเออลูกกินผัวอะไรประมาณนั้น
เออแต่ว่าอันนี้คือประมาณว่าแบบเหมือนไม่ชอบอยู่แล้วอะคือคนสมัยก่อนเขาจะมีแบบคนที่หมายปองให้กับลูกตัวเองนึกออกไหมอืมแบบหมายปองให้ลูกตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คือ
อ่าใช่ ใช่ใช่ ลูกดื้อไงก็ชอบคนนี้ก็อยากได้คนนี้
เออลูกดื้อ ทำไมถึงได้คบกันรู้ไหมเพราะไปบอกคุณย่าว่าเนี่ยจะมีลูกผู้ชายให้นึกออกไหมครอบครัวคนจีนน่ะ
อืม ใช่ใช่
เออทีแต่ทีนี้ลูกออกมาไม่ใช่ผู้ชายจ้าเหยาเอ๋อคือผู้หญิง
เป็นเหยาเอ๋อไง แค่ชื่อฉันก็รู้แล้วผู้หญิง
อ๋อในเรื่องอะอีโสเพณีอีกะ
คุณย่าด่า
เออตอนที่ลูกฉันอยู่อะก็ไม่ทำคุณงานความดีให้แค่มีลูกชายก็ทำให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
นี่มันทำได้ยากนะเว้ย
เออจะให้ทำท่าไหนคะจะให้ทำท่าไหนคะ
ชีสซี่ชีสซี่คุณย่า
จะให้ทำท่าไหนคะบอกด้วยได้ไหมคะ
เกลียดคุณย่าว่ะ
ทีนี้แม่ยาเอ๋อก็เลยโดนละจะเอาไปขายอะไปขายให้พวกคนรวย
มันได้ด้วยเหรอวะ
สมัยนั้นนะเป็นคนจีนเขาถือว่าแต่งงานมาอยู่กับฝั่งนี้แล้วอะคือ
ฝั่งนี้ก็เป็นเจ้าของชีวิต
ใช่ก็คือแบบเหมือนมาอยู่บ้านฝั่งผู้ชายแล้วไปขายให้กับตระกูลหนึ่งชื่อว่าตระกูลจาง
อ่า อืม
แล้วก็จะเอาเหยาเอ๋อที่เป็นลูกเนี่ยเอาไปด้วย
เอาไปขายทั้งสองเลย
เออเอาไปขายทั้งสองเลยเพราะว่าเหยาเอ๋อเขาว่ามีหน้าตารูปโฉมที่งดงาม
เออ
ขายตัวปุ๊บใช่ไหมก็มันก็ยอมไปกันไปโดนไอ้ครอบครัวนั้นนะข่มขืน
เอ้า แม่หรือลูกหรือทั้งคู่
ตอนแรกโดนแม่ก่อน
อืม
อืมแม่โดนข่มขืนก่อนแล้วแม่มันสู้ไงใจการสมัยก่อนนะทุบหัวไอ้ตระกูลไอ้คนจางอ่ะเออก็แบบบาดเจ็บแล้วทีนี้แม่มันก็เลยโดนลงโทษจนตาย
โอ้
ใช่แล้วลูกก็จะโดนเหมือนกัน
โดนโดนเหมือนกันนี่คือโดนทำโทษ
โดนทำโทษก็คืออืมเหมือนแบบเกลียดแค้นมากไม่เคยมีใครมาทำกับกูอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่เขาก็คงคิดว่าแบบ ฉันคืออยู่ที่สุดแล้วอยู่สูงที่สุดแล้วจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้มันเสียหน้า
แต่ว่าเหยาเอ๋อหนีมาได้
อ่า
ใช่แต่สุดท้ายก็ต้องมาตายเพอพิษพิษร่างกายอยู่ดี
ผิดเลยวะผิดเลยวะ
พิษแผลอะที่ที่โดนมาคือหนีมาได้แต่ว่าขาเนี่ยคือกระเพกกระเพกออกมานะ
อืม อ๋อก็คือโดนทำร้ายจนแบบทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ตายไปเองอ้าวสรุปแม่ลูกตายเลย
ใช่ ใช่แล้วก็ตัดจบมา นางเอกย้อนมาค่ะ
นางเอกย้อนอดีต
ใช่ย้อนอดีตมาก่อนสถานการณ์นั้นสี่วัน
อืมก่อนโดนขายไหม
ใช่ก่อนโดนขายก็คือวันที่มันรู้ว่าพ่อนางเอกตายอะว้ามาอีกทีก็คือเหยาเอ๋อนอนอยู่ใช่ไหมเป็นลมอยู่แล้วก็นอนแล้วได้ยินเสียงอีแม่ย่าคนเนี้ยยืนด่าแม่เออด่าแม่ตัวเองอยู่มันก็คิดละ
ด่าแม่ตัวเอง ฉันจำได้ขึ้นใจ
เออจนจำไม่ขึ้นใจ
อ้าวงั้นแสดงว่าเขาย้อนมาแม่เขาก็ยังอยู่สิ
เหมือนย้อนมาเลยทุกอย่างเหมือนเดิม
ทั้งอ๋อทุกอย่างคือเหมือนแบบรีรันกลับมาใหม่เฮ้ยดีดีเออดี
เออแต่ว่าเอออย่าทำอะไรแม่ข้านะ
อ่ากูรู้หมดแล้วนะมึงกูรู้หมดแล้วนะ
แล้วมันก็ แล้วทีนี้แบบเออที่ย่ามันก็ว่ากล้าดียังไงอย่างเงี้ยแบบรู้ไหมเพราะมันเป็นตระกูลที่สูงส่งอย่างงี้ก็เลยไปเอากระจานกระเบื้องอะ
<laughs> อ่า
ขว้างพื้นให้แตกแล้วก็นั่นมาแล้วก็ทำอย่างเงี้ย
ใครอยากเออเหรอ
เออบอกว่า ถ้ายังไม่หยุดอะจะกรีดหน้าตัวเองเพราะว่าตระกูลจางคือมองเหยาเอ๋อมานานมากและอยากได้มากแต่ถ้าสมมติว่าหน้าเสียโฉมคือในเรื่องแบบมันไม่ยอมหยุดทำร้ายแม่ไงมันก็เลยกรีดอย่างนี้เลยแล้วมันก็เลยว่าพอหยุดหยุดหยุดยอมแล้วอย่างเงี้ย
อ่าน่าเสีย แต่โดนกรีดไปแล้วไงน่ะ
แล้วทีนี้มันก็เลยออกอุบายว่าขอเวลาอีกสี่วันเดี๋ยวจะแบบรักษาตัวให้ดีแล้วก็จะแบบพูดโน้มน้าวไอ้จางเนี่ยให้เงินกำนันอียาเพิ่มย่ามันก็ได้ใจย่ามันก็เออฉันจะเชื่อแกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเพราะยังไงแกก็แบบไม่มีทางได้อยู่ที่นี่หรอก
อ่า อ่าเพราะยังไงฉันก็จะขายแกนั่นแหละ
อืมแล้วทีนี้เริ่มแรกก็คือเกิดมาตอนที่ว่าเหยาเอ๋ออ่ะมันทำอะไรก็ไม่รู้ว่าแล้วมันก็จับไอไอคุณย่าเนี่ย ลงลงแดงเจียนได้อะ
อ๋อเหรอ
เออเหมือนอ๋อใช่ มันมีที่จริงอยู่ดีๆตอนแรกแม่มันต่อยตั้มใช่ไหมต่อยตั้มต่อยตั้มต่อยตั้ม
ต่ำต้อย
เออ
มันจะผวนทำไมวะ
เออมันต่ำต้อย
ต่อยต่
และทีนี้ก็แบบ สืบคือเขามีตระกูลหนึ่งชื่อว่าตระกูลซูอะสืบไปสืบมาแล้วก็รู้ว่าแม่ของแม่นางเอกอะเป็นตระกูลที่สูงส่ง
ำอ่า อ่า
เออก็เหมือนจะพลิกผันว่านางเอกก็กลายเป็นเหมือนบัลลังก์ของอีกตระกูลนึงน่าจะนะแล้วก็มันเกิดมาว่าเนี่ย
อืม
อีเหมือนมาอีกทีก็คือเอาย่าจับเข้าดันเจียนแล้วก็บอกว่าโลกจะได้รู้สักทีว่าใครเป็นคนฆ่าแบบใครเป็นคนทำให้ชีวิตฉันตกต่ำอะไรเงี้ย
อ่า
เออมันก็เลยแก้แค้นทุกอย่างย่าก็บอกว่าถ้าฉันรู้นะตั้งแต่ตอนนั้นฉันเอาขี้เถ้ายัดปากไปนานแล้วอะไรเงี้ย
ตั้งแต่เกิดหรือหมายถึงตอนไหน
หมายถึงตอนที่เหมือนมันเหมือน
ก่อนจะขายออกไปใช่ไหม
เออก่อนจะขายออกไปอะเหมือนย้อนเวลาไปแล้วอะเออ
ไม่ยากก็คิดตื้นเนาะจะเอาขี้เถ้ายัดได้ไงกูโตแล้วปะ
เออตอนนั้นเหมือนแม่อย่าเออมันก็สิบสามสิบสี่อะเออ
เออมันสู้ได้นะเด็กสิบสามสี่ถือว่าสู้ได้ถ้าแบบถึงตาจนจริงๆแต่จะสู้ได้แค่ไหนก็ไม่รู้ไงอ่า
ใช่แต่คิดว่าแบบเฮ้ยแค่ไม่มีลูกชายให้มันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืมอืม
นึกออกไหม
ก็คือเอาง่ายๆเลยบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ อ่ามันมีปัญหาก็แค่แม่ของเราแล้วก็คุณย่าเท่านั้น
อืม
แล้วพอเหมือนแบบรู้ว่าลูกตัวเองตายก็เลยจะเอาสองแม่ลูกเนี่ยไปขายเพื่อเอาเงินมาใช้แล้วก็
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรวะผลักภาระออกไปซะเพราะว่าตัวเองก็แก่อยู่แล้วเนาะคุณย่าก็จะคงเลี้ยงสองคนนี้ไม่ได้หรอก
ใช่ เออ แบบเข้าไม่ถึงกี่เดือนเอาลูกตายอย่างเงี้ย
เอาลูกตาย
ก็เลยโทษทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่าเป็นความผิดของคนนี้อะไรอย่างน
อ่าแต่เป็นเรานะถ้าเรารู้ว่าสามีเราตายแล้วเราไม่ถูกกับแม่ย่านะยังไงเราก็เอาลูกหนีอ่ะเอาจริง
ี้ ก็แต่แบบเหมือนนางเป็นคนไม่ค่อยสู้คนอ่ะนึกออกไหม
ๆนางเป็นคนดีไง
มันเป็นคอนเซปต์ของเอิ่มนิยายนึกออกไหมมันไม่งั้นมั่นก็จะเป็นนิยาย
ใช อ่ามันจะไม่สู้
เออก็ฝากเรื่องนี้นะคะสำหรับใครที่แบบอินอยู่กับแม่ผัวลูกสะใภ้อะไรอย่างนี้
มันน่าจะมันน่าจะมีพีคเยอะเพราะว่าอยู่ดีๆเมื่อกี้ก็ยังได้กลับไปเป็นอะไรแบบมเหสีอันยิ่งใหญ่อะไรแล้วมาจับยาวเดงขังคุก
เออ ใช
เลิศค่่ะ
ใช่แล้วแบบด่าแต่ละคำนะอิโสเพณีอีอสรพิษด่า
เหมือนหนังเรื่องอันนั้นน่ะช่องช่องอะไรนะที่มันมีอาสีอะไรนั่นน่ะ
เอออาศิอาชาเหรอเออใช่กงกรรมปะ
เออเรื่องนั้นเลยเรื่องนั้นเลย ใช่ไหมเออกงกรรม
เออมาอยู่ <laughs> น่าจะใช่นะงั้นก็ฝากเรื่องนี้ไว้เลยนะ
ไม่รู้ ใช่เพราะเราชอบอาสีไงแล้วก็เลย
หล่อมาก
มันเหมือน มันเหมือนมากมันเหมือนเรื่องนั้นมาก
เออ งั้นก็ฝากเออใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือน
อ่ะฝากก่อนค่ะ
โอเค
ฝากค่ะเราขอฝากนิยายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ฝาก ฝากเรื่องนี้นะคะมเหสีอสรพิษจอมนางเหนือบัลลังก์ค่ะ
โอ้ย ทำไมต้องตั้งยาวอะไรขนาดนั้นด้วยนะคะ
เออใช่ เราต้องไปลองอ่านดูนะคะว่าอืมมันเห็นบอกว่ามีแค่สองร้อยกว่าตอนจบเองนะ
<laughs> อ๋องั้นตอนนี้เราไปสามสิบห้าแล้ว
ใช่ ใช
ก็เหลืออีกป่ระมาณร้อยเจ็ดสิบกว่ากว่า
โอเคงั้นก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เรารีวิวนิยายแนวไหนก็สามารถ
รีวิวนิยาย
inbox มาได้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายคืออะไรคะ คุณมนัสพูดสิ
อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ของพวกเรานะคะชื่อช่องว่า Facet ค่ะ
F A I R S E T ค่ะฝากติดตามพวกเราสอง
อย่า
สาม สี่ ห้าคนด้วยนะคะ
เย้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับรายการ Novel Talk สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
Novel Talk
บ๊ายบาย